ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน วันนี้คลังโอนเงิน ห้าพัน บาท เพิ่มอีก สามแสน คน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารทางด้าน ห้าพัน บาท มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับทราบอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกัน วันนี้กระทรวงการคลังโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์เพิ่มอีก สามแสน คน จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ล่าสุดนายลวนนท์แสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เผยว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์มาตรการเราไม่ทิ้งกัน จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจำนวน สิบห้า ล้านคน รวมทั้งย้ำถึงการเปิดช่องทาง รับร้องเรียนผ่านสาขาของธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยไม่ต้องเดินทางมาที่กรมประชาสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามในวันจันทร์วันที่ สิบแปด พฤษภาคม วันนี้จะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านอีกประมาณ สามแสน คน โดยขอยืนยันว่ารัฐบาลดูแลทุกคนทุกกลุ่มในมาตรการที่เหมาะสมแตกต่างกันไป พร้อมดูแลได้ทันท่วงทีที่เหมาะสมกับสถานการณ์ เพื่อให้พี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะได้ง่ายๆว่าได้รับเงินมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ ได้ทันที เพียงทำตาม สาม ขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง เลือกเมนูตรวจสอบแถบสีเทาหรือคลิกที่นี่ สาม กรอกข้อมูลส่วนตัวอาทิ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และวันเดือนปีเกิด และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะคะ ดังนั้นเราก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนโชคดีได้รับเงินกันทุกคนนะคะ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ